มีความเข้าใจ เรื่องธาตุรู้หรือรู้สองอย่างไร นะฮะให้อธิบายตรงนี้มานะครับเรียนเชิญครับ
ผมชื่อ กฤษดานะฮะ อาชีพคือเป็นวิศวกร จะได้มีโอกาส ไปฝึกอบรมกับคุณแม่สิริกรินชัยตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็คุณ พลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร สอนแบบพม่า ที่ นั่งแล้วให้รู้สึกตัว ทั้งกายว่าข้างในมีอะไรอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้ว ก็ไปฝึกมาหลายแห่ง ไปที่วัดธรรมกายตอนเริ่มต้นด้วยแต่ว่าพอเขาขยายกับมีกฐินเยอะๆก็เลยไม่ได้ไปต่อ แล้ว ก็ ไปหลายแห่งเสร็จแล้วก็ท้ายสุดนี่ก็ มา อบรมเรื่อง ธาตุรู้นี่ จิตในกับจิตนอกเนี่ย จากอาจารย์อุดร แล้ว ก็มาลงเอยกับ คุณเมตตานี่ ตั้งแต่ เขายังไม่เปิดสำนักสอนนะ ก็ เขาก็ชี้ให้ดูว่าไอ้ที่ผม ทำเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นสมถะคือ นั่งเหมือนกับเพ่งสติภายใน ซึ่ง เขาบอกนั้นไม่ใช่ก็ เลย ช่วงหลังนี่ผม ถ้าตั้งใจรู้ เอาใจไปไว้ ข้างในเนี่ย ก็จะไม่เห็นอะไร นะ ก็ฝึกปฏิบัติมาอย่างนี้ตอนนี้ก็ เข้าใจว่า รู้สองเนี่ยก็คือการ รู้แบบ รอบกาย ทั้งหลับตาทั้งลืมตาก็จะ รู้สึกว่าส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยอยู่ตรงไหนกระทบอะไรบ้าง พร้อมๆกันแทนที่จะรู้ทีละอย่าง อันนี้ถูกไหมครับ
ครับจริงๆมันเริ่มต้นมันอาจจะรู้ทีละอย่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยธาตุรู้มันจะรู้แบบองค์รวม
ครับ
นะคือรู้ถ้าเป็นทีละอย่างเนี่ยมันตรงนั้นนะมันจะมีเจตนาไปกระทำเช่นเรารู้ว่าเท้ากำลังกระทบก้นกำลังนั่งอยู่กับเบาะอย่างเงี้ยมันคือเจาะจงโฟกัสไปที่จุดใดจุดหนึ่งตรงเนี้ยยังถือว่าเป็น 1.5 คือมีเจตนาไปกระทำเจตนาไปกำหนดรู้ตรงนี้ยังเป็น 1.5 ก็คือยังมีการกระทำถ้าพูดอีกในหนึ่งก็คือยังมีอัตตาตัวตนอยู่ แต่ถ้าเป็นลักษณะของธาตุรู้เนี่ย มันจะรู้ของมันเอง เหมือนอย่างตอนเนี้ยเรานั่งอยู่เนี่ยเราไม่ต้องกำหนดอะไรแต่มันจะมีตัวรู้ที่คุมเราอยู่เนี่ย
ก็
สังเกตดูตอนเนี้ย
รู้รอบด้านว่า
ใช่
แขนขาอยู่ตรงไหนอะไรพร้อม
ใช่มันจะรู้คุมหมดเลย
กับ
จะอยู่ตรงไหนมันก็คุมกันหมดคือธาตุรู้เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวที่มีขนาดความกว้างความยาวอะไรมันเป็นลักษณะเหมือนเป็น อากาศ ที่มันรู้แบบรวมๆนะฮะแต่ถ้าเราโฟกัสไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นที่เราเรียกว่า 1.5 ไปก็คือสติ แต่ถ้าเราไม่โฟกัสเนี่ยมันจะรู้แบบคุมๆทั้งหมดรู้หมดอะเนี่ยปากขยับก็รู้ถือไมค์อยู่ก็รู้ นะกระพริบตาก็รู้คิดอะไรก็รู้ไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันรู้ของมันเองด้วย เราไม่ได้ว่าตั้งใจให้มันรู้เหมือนเมื่อกี้ที่เราเดินจงกรมอะ เราเดินแบบสบายๆมันก็รู้ แต่ถ้าเรามีการกำหนดสติจ้อง เท้าเหยียบพื้นซ้ายย่างขวาย่างหนออะไรเงี้ยมันก็คือตัวเจตนาตัวกำหนด ตัวนี้คือ 1.5 ซึ่งในการปฏิบัติของเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เป็น10 ปีเนี่ยเราจะเจอตรงนี้มาอยู่แล้ว แต่ตรงนี้มันไม่จบ มันก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตการฝึกปฏิบัติ 1.5 มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่เมื่อไหร่เราทิ้งตัวกำหนดทิ้งตัวเจตนาให้มันเป็นรู้ธรรมชาติ ไอ้รู้ธรรมชาติเนี่ยผมอยากจะพูดในทางทฤษฎีนะ มันคืออายตนะนิพพานนั่นเอง ตัวเนี้ยนะ อายตนะนิพพานหมายถึงว่ามันอยู่ในส่วนของที่เป็นอมตะธาตุเพราะไอ้ตัวนี้ไม่มีวันตายมันจะรู้ตลอดเวลาไอ้ส่วนที่มันเกิดตายเนี่ยคือขันธ์ห้าที่มันเป็นสิ่งถูกรู้ เนี่ยเวลาเรารู้ร้อนรู้หนาวรู้เย็นรู้กระทบไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะมีสิ่งถูกรู้กับไอ้ตัวธาตุรู้ ไอ้ตัวสิ่งถูกรู้เนี่ยมันคือสิ่งที่ปรากฏที่เป็นสิ่งที่เกิดดับ แต่ตัวธาตุรู้เนี่ยมันคืออมตะธาตุที่เราไม่ต้องกำหนดแต่มันมีอยู่ตลอดเวลา พอจะชัดเจนขึ้นไหมฮะตรงนี้ เนี่ยอย่างตอนเนี้ยเรานั่งอยู่ไม่ต้องกำหนดอะไรแต่มันจะมีรู้อยู่ตลอดเวลารู้มันจะรู้แบบคุมๆรู้หมดอะทำอะไรเนี่ยผมมือขยับอย่างนี้ก็รู้ รู้เองด้วยนะเราไม่ต้องเจตนาที่จะไปรู้การขยับเขยื้อนมือ เห็นอยู่แล้วก็รู้ได้ยินอยู่แล้วก็รู้ อายตนะทั้งหกมันเปิดหมดเลย ตาก็รู้เห็นก็รู้หูได้ยินก็รู้ ถ้ามีกลิ่นลอยมาจมูกก็รู้ถ้ามีการอมลูกคอนอมลูกอมอยู่ก็รู้ นะหรือว่าเรานั่งอยู่เนี่ยเราก็รู้อยู่ว่านั่งแบบมีท่าทางที่เรานั่งแบบนี้เราก็รู้ มันเป็นรู้ธรรมชาติที่เราไม่ได้มีเจตนาไปรู้แต่มันจะรู้ของมันเอง พอจะชัดเจนไหมเรื่องรู้สองตรงนี้นี่แหละ และไอ้รู้สองเนี่ยเมื่อกี้มีคนถามว่ามันคืออะไรผมอยากจะบอกเลยนี่คือมรรคผลนี่คือผลเลย ไม่ใช่มรรคนะถ้ามรรคนี่คือการเจริญสติอยู่ในระหว่าง ปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเป็นรู้สองนี่คือผลเลยผลก็คือตัวเนี้ยมันคือการดับซึ่งตัณหาเลย ผลของอริยสัจสี่คืออะไรทราบไหม คือการดับตัณหาใช่ไหม คือนิโรธใช่ไหม ในขณะที่มีธาตุรู้เนี่ยแหละธาตุรู้เนี่ยแหละคือนิโรธ ธาตุรู้ที่ท่านอยู่เนี่ยแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเรามันจะไม่อยู่กับธาตุรู้ไงมันไปอยู่กับความคิดนี่คือปัญหา ความคิดเนี่ยคือสังขารที่ก่อให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิด สังขารเนี่ยอวิชชาทำให้เกิดสังขารสังขารทำให้เกิดวิญญาณปฏิจจสมุปบาทใช่ไหม อวิชชาเนี่ยคือความไม่รู้ เมื่อไม่รู้เนี่ยมันจึงคิดนึกเนี่ยเห็นอะไรก็คิดดอกไม้สวยจังเลยสีแดงสีเหลืองสีเขียวนี่คือคิดนึก นี่คือสังขารแล้วมองอะไรไปก็คิดนึกไอ้นี่ราคาถูกหรือราคาแพงนะถ้าจะดีถ้าเอาไปไว้ที่บ้านนี่ก็คิดนึก คิดนึกนี่แหละคือสังขารที่ก่อให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดในปัจจุบันอารมณ์ณขณะนี้ก่อน แล้วมันก็จะก่อภพก่อชาติในวินาทีนี้ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าชอบเนี่ยโคมไฟนี้สวยนี่โลภะเกิดแล้ว ถ้าเราบอกว่าไอ้โคมไฟนี่มันไม่สวยเลยเนี่ยโทสะเกิด กิเลสเกิดขึ้นในขณะที่ปรุงแต่งแต่ถ้าแค่รู้ มันแค่สิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้นเอง สิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยจริงๆไม่มีคุณไม่มีความหมายอะไรเลยมันคือภาพที่ปรากฏทางตา ปรากฏก็รู้ จบ รู้แล้วจบไม่มีการปรุงแต่งว่าดีไม่ดีสวยไม่สวย ราคาเท่าไหร่ถูกหรือแพงไม่คิดอะไรเลยแค่รู้แล้วจบนี่แหละคือนิพพาน เข้าใจไหมฮะจุดนี้
หมายความว่ารู้สองเนี่ยต้องรู้แบบกับแต่ว่ารู้คือ
ครับ
รู้บวกกับแต่ว่ารู้จึงเรียกว่ารู้สองหรือว่ารู้ ที่บวกกับ ขันธ์ห้า อย่างนี้ยังถือว่ารู้สองไหมหรือว่ารู้สองเนี่ยจำเป็นต้องตัดตัวการปรุงแต่งออกไปด้วย
รู้สองนี่จะไม่มีการปรุงแต่งการปรุงแต่งเป็นการทำงานของขันธ์แต่ละขันธ์ อย่างถ้าเรามองไปเนี่ย เราบอกว่าอันนี้คือโคมไฟ ตรงนี้คือสัญญาขันธ์กำหนดเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะสัญญาขันธ์จำได้เราเคยเรียนรู้มาว่านี่คือโคมไฟ เราก็รู้ว่าสัญญามันปรากฏแล้วแล้วพอมันสัญญาขันธ์เกิดปุ๊บสังขารมันจะทำงานคู่กันกับ สัญญาสังขารนี่มันจะทำงานเป็นแพ็กเกจ คู่กับสัญญา โคมไฟนี่สวยดีเนี่ยสังขารมันปรุงแต่ง แล้วมันก็จะเกิดความรู้สึกชอบไม่ชอบทันทีเลยกิเลสตามมา แล้วก็จะสุขและก็ทุกข์ตัวนามขันธ์สี่เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจของตัววิญญาณรู้ วิญญาณรู้ก็คือตัวรู้หนึ่งที่เราคุยกันเนี่ยมันจะทำงานเป็นแพ็กเกจมันจะเห็นปุ๊บจำได้มันนี่คือโคมไฟแล้วปรุงแต่งไปทันทีว่าสวยเกิดความชอบไม่ชอบหรือเฉยๆก็แล้วแต่ทันทีแล้วก็เกิดสุขเกิดทุกข์วินาทีนั้นคือปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีก่อภพก่อชาติทันทีชอบก็อยากได้ โลภะก็เกิดในขณะนั้นแต่ถ้ารู้แล้วจบที่รู้ไม่มีการกระบวนการของขันธ์ที่ทำงานตัวนี้คืออายตนะนิพพานที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของฝั่งสังขารปรุงแต่ง คือฝั่งธาตุรู้หรือรู้สองตัวนี้คือนิโรธ
จะฝึกยังไงให้มันไม่ปรุงแต่งได้
ไม่ต้องฝึกเลยมองแล้วก็ไม่ปรุงแต่งอย่างเงี้ย เนี่ยมองอย่างคุณมองที่ตรงเนี้ยมองผมมาเนี่ยมองแล้วไม่คิดไม่นึกอะไรเลยเป็นแค่ภาพที่ปรากฏทางตาลองทำตอนนี้เลย มองแล้วเป็นภาพคำว่าภาพนี่มันจะไม่มีโฟกัสนะมันจะไม่โฟกัสว่ามีคนนึงนั่งอยู่ตรงนี้คนนึงนั่งอยู่ตรงนี้ดอกไม้อยู่ตรงนี้มันเป็นภาพเหมือน180องศา นึกออกไหม มันเป็นภาพที่ไม่มีโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งเป็นภาพรวมๆ ขณะที่มองเป็นภาพรวมๆนั่นแหละคือการรู้แล้วสักแต่ว่ารู้ ขณะที่มองอยู่เป็นภาพรวมๆมันจะไม่มีสัตว์บุคคล เนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นผมไม่ได้มองว่าคุณลุงไม่ได้มองว่าเป็นดอกไม้เพราะเราไม่มีการปรุงแต่งอะไรเลยแค่สิ่งปรากฏทางตา ทำตอนนี้เลยได้เลย ครับเดี๋ยวมีไมค์อีกตัวไปให้ผู้ที่ถามก็ดีครับมันมี3ตัวมันมี3
พอมองปุ๊บมันก็รู้ว่าเป็นอาจารย์อมร
เดี๋ยว
มองปุ๊บก็รู้
มันมี 3 ตัว
มันเลยยากเลยเพราะว่ามันเหมือนกับอัตโนมัติว่ารู้
เดี๋ยวยังมีอีกนิดหนึ่งฮะ
มันเหมือนกับพอมองปุ๊บมันก็มองปุ๊บก็มันเล็กขนาดไหนคือมันรู้ว่าเป็นอาจารย์อมร
ก็เป็นธรรมดาของรู้หนึ่ง
เป็น ออโต้ทีนี้
มันออโต้ใช่
แต่เนี่ยพอจะมองให้ไม่รู้ว่าเป็นอาจารย์อมรผมก็เลยบอกว่ามันมองได้แต่มันไม่ง่าย
มันไม่ง่ายแน่นอนนะนิพพานไม่ใช่ของง่ายฮะแต่ว่ามันต้องฝึก
ผมว่ามันไม่ง่าย ทีนี้จะใช้ชีวิตประจำวันแล้วมองแบบเห็นอาจารย์อมรแล้วไม่รู้ว่าเป็นอาจารย์อมรเนี่ย ผมเลยมีความรู้สึกว่ามันยากมากเลยว่าจะฝึกยังไงให้มองให้เห็นอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยมันฝึกได้ ก็เลยอยากจะเรียนรู้
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับอินทรีย์ของแต่ละท่านเนาะ
ครับ
ถ้าท่านยังไม่ถึงท่านต้อง 1.5 อย่างที่บอก แต่ถ้าเกิดคนที่อินทรีย์ถึงอินทรีย์หมายถึงว่ามันมี พละอินทรีย์พอกำลังนะมันจะมองเห็นแล้วมันแค่สิ่งปรุงแต่งมันแค่เป็นภาพที่ปรากฏต่างๆเท่านั้นเอง มันไม่ได้มองว่าเป็นต้นดอกไม้มงคลคุณลุง มันจะมองเป็นภาพใหญ่ ที่จริงทำได้นะตอนนี้ก็ทำได้เลยเป็นภาพใหญ่ในขณะที่ภาพใหญ่ปรากฏเนี่ยมันไม่มีสัญญาเลยนะว่าเป็นใครอ่ะ เหมือนมองไปที่ข้างนอกอ่ะเหมือนคุณ นั่งรถไฟอ่ะแล้วมองไปที่ข้างนอกอ่ะ ที่รถไฟเวลาวิ่งผ่านต้นไม้ผ่านคนผ่านอะไรคุณก็แค่มอง แล้วไม่ได้มีการโฟกัสไปที่ว่ามีต้นไม้อยู่ข้างๆมีเสาไฟฟ้ามีคนแค่มอง แล้วก็สักว่าแต่ว่ามองอย่างเงี้ย มันจะคือการที่ว่าเห็นสักแต่ว่าเห็น ครับเดี๋ยวเอาไมค์ให้กับท่านผู้ถามด้วย
อาจารย์คะที่เมื่อกี้หนูบอกว่ามองตอนแรกๆอะค่ะก็ไม่ได้คิดแต่อย่าให้มองนานแล้วมันเริ่มคิด พอมองนานๆแล้วเริ่มคิดเราจะแก้ยังไงอะคะ
คิดเราก็รู้ว่าคิด เพราะไอการทำงานของขันธ์ห้าเนี่ยมันยังคงต้องทำงานอยู่ ไอการคิดเนี่ยมันคือกระบวนการทำงานของสังขารขันธ์ที่เขาต้องทำหน้าที่ เราไม่สามารถจะไม่ให้สังขารทำหน้าที่ได้อย่างที่เมื่อกี้คุณก็ถามว่าเห็นก็รู้คืออาจารย์อมรนั่นคือการทำงานของสัญญาขันธ์ที่เขาทำงาน แต่เราก็ต้องรู้ว่าสัญญาขันธ์เนี่ยที่มันกำลังทำงานนะมันเป็นสิ่งปรากฏที่ไม่ใช่เรานะ สัญญาขันธ์นี่ก็ไม่ใช่เรา มันเป็นขันธ์ที่ทำงานตามหน้าที่ พอสัญญาขันธ์ทำงานปุ๊บมันก็จะมีสังขารทำงานต่อจากสัญญา ตัวนี้มันจะปรุงแต่งทันทีไม่ว่าจะปรุงแต่งในทางชอบไม่ชอบก็แล้วแต่มันจะทำงานทันที วิธีการถ้ามัน 1.5 มันก็จะรู้กำหนดรู้ 1.5 คือกำหนดรู้แต่ถ้าเป็นรู้2มัน สักแต่ว่า มันก็แค่สิ่งปรากฏแล้วก็ไม่ได้ให้ค่าให้ความหมายอันนี้คือรู้2เลยทันที พอจะเก็ตไหมเดี๋ยวมีด้านหลังถาม เดี๋ยวคุณลุงเลยไม่ได้กลับไปสักที่เลยนะ <laughs> เดี๋ยวขอสองคนแล้วเดี๋ยวตอบถามคุณลุงต่อเดี๋ยวให้ถามได้เรื่อยๆไม่ต้องกลัวเดี๋ยวสองคนนะโอเค
เออ ในการสักแต่ว่ามองเนี่ย
ครับ
ก็คือมองแล้วเนี่ยมันไม่แปลความหมาย
ถูกต้อง
ไม่แปลว่าภาพนั้นคืออะไร
ถูกต้อง
ค่ะ ตัวนี้เข้าใจแต่เวลาที่สักแต่ว่าได้ยิน เคยฟัง เหมือนเรื่องราวอะไรเนี่ยค่ะสักแต่ว่าได้ยิน มันเข้าใจนะขณะที่ฟังแต่พอหลังจากที่เรื่องนี้ฟังจบ มันไม่มีความจำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย ซึ่งมันยากมากในการที่เวลาเราสมมติเรียนหรือทำอะไรสักอย่างแล้วเราจะต้องไปฟัง เราไม่สามารถที่จะใช้สักแต่ว่าฟังเนี่ยไปได้เพราะว่ามันไม่จำกลับมา มันเป็น มันจะยังไง
คืออย่างนี้ฮะ ในการที่เราไปเรียนรู้เรื่องราวเช่นเราไปเรียนหนังสือหรือไปเรียนอะไรที่เป็นหลักสูตรเนี่ย เราต้องใช้รู้หนึ่งเป็นปกติธรรมดาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะมีตัวธาตุรู้เข้าไปรู้รู้หนึ่งอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะต้องไปจำจดจำเช่นเขาสอนอะไร สอนการทำอาหารต้องใส่เกลือกี่ช้อนใส่น้ำตาลกี่ช้อนคุณต้องจำฮะคุณต้องให้รู้หนึ่งมันเป็นปกติเลย นะฮะแต่ในขณะรู้หนึ่งเนี่ยมันกำลังทำงานเนี่ยถ้าคุณชำนาญนะรู้สองก็จะทำงานควบคู่กับรู้หนึ่งถ้าชำนาญนะแต่ถ้าไม่ชำนาญคุณก็เอา 1.5 ไป 1.5 มันจะรู้การเคลื่อนไหวรู้การเห็นรู้การได้ยิน แต่ถ้าเป็นรู้หนึ่งเนี่ยมันก็คือไหลไปกับเรื่องราวเลย อันนี้ข้างหลังคุณฟ้าใสก็เข้าใจเนาะเอาขออีกคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องถามคุณลุงต่อ
ใครนะเอ่ย
เดี๋ยวเราให้ถามได้เรื่อยๆ
เออ
ครับ
จะถามตะกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องสัญญานะ
ครับ
คือสมมติว่าอย่างผมเห็นอาจารย์
ครับ
ผมรู้จักชื่ออาจารย์
ครับ
มงคลเนี้ยเห็น โคมไฟก็รู้จักโคมไฟ
ครับ
แล้วผมไม่ได้ให้ค่าต่อ
ใช่
ว่าอาจารย์เก่งไม่เก่งหรืออะไรเงี้ยอย่างนี้มันถือว่า
สัญญาสักแต่ว่าสัญญา
ถื
เราจะไปอยู่ที่ขันไหนขันหนึ่งก็ได้ เจอเห็นผมเนี่ยเป็นรูปนะรูปสิ่งที่เห็นเนี่ยคือรูปนะรูปารมณ์คือรูปใช่ไหม
อ ครับ ครับ
สักแต่ว่าเห็นก่อนก็ได้นี่คือการอยู่กับรูปารมณ์สักแต่ว่ารูปารมณ์สักแต่ว่าเห็น แล้วพอจำได้ว่ามงคลอันนี้คือสัญญาขันธ์ก็สักแต่ว่าสัญญาขันธ์ก็ได้ แต่ต่อไปคุณอาจจะคิดนึกปรุงแต่งว่ามงคลนี่จากการที่ดูใน YouTube กับเห็นตัวจริงนี่มันไม่เหมือนกันเลยนะอันนี้คือปรุงแต่งใช่ไหม
ครับ
ก็สักแต่ว่าปรุงแต่งก็ได้ หรือถ้าเห็นแล้วรู้สึกว่า มงคลนี่ก็ ดีเหมือนกันนะชอบหรืออะไรก็แล้วแต่จะชอบไม่ชอบรู้สึกดีรู้สึกชอบ คุณก็สักแต่ว่าชอบก็ได้มันเป็นกระบวนการที่อยู่ตรงใดตรงหนึ่งได้หมดเลย
ถือว่าอยู่ใน
สักแต่ว่า
สอง
สองแต่ว่ามันเป็นสองที่ไหลไปจากรูปารมณ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เวทนาขันธ์ได้หมดเลยนะ
อ่า ครับ
แต่คนที่มันมีเขาเรียกว่า อริยะสูงๆเนี่ยเขาจะแค่สักแต่ว่าในอารมณ์แรก
อ๋อใช่ใช่
แต่คนที่ยังเอาอย่างโสดาบันเนี่ยเขาเห็นแล้วก็ยังชอบยังรักอยู่มัน
อ่า อืม
ไปถึงตรงนั้นแล้วถึงเวทนาขันธ์แล้ว
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นระดับสูงเนี่ยเขาเห็นแล้วก็ไม่มีคำว่าสวยไม่สวยเลยมันก็แค่สิ่งปรากฏทางตา
อ่า คือเราไม่ปรุงสังขารต่อ
มันไม่ปรุงเลยมันแค่เห็นภาพเนี่ยก็จบเลย
อ่า อ่าเห็นชื่อรู้ชื่อรู้สิ่งของ
เห็นก็สักแต่ว่าเห็น รู้หมดแต่ว่ามันจบที่ตรงนั้น ไม่มีการไหลไปกับกระบวนการปรุงแต่ง
อ่า ก็ถือว่าอยู่ในสองจุด
คือรู้สองหมดแหละแต่ว่ารู้สองของกำลังแต่ละท่านไม่เท่ากันโสดาบันก็กำลังน้อยหน่อย
อืม คือคนละระดับ
คนละระดับ คนละระดับ
อืม
ถ้าอรหันต์นี่ก็รู้แล้วจบทันทีแต่ถ้าเป็นโสดาบันมันก็จะไหลไปถึงขนาดชอบไม่ชอบก็ยังรักยังโกรธยังโลภยังหลงอยู่
อืม เหมือนกับปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันจะไหลไปถึง
ถูก มันจะไหลไปเป็นกระบวนการ
ถ้าไม่ถึง อุปทานขันธ์ก็ถือว่ายังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ตรงไหนก็ได้ตามกำลังของคุณไงคุณมีกำลังยกของได้แค่ไหนก็เอาแค่กำลังของคุณแล้วแต่เดี๋ยวมันจะพัฒนา ไปเรื่อยๆ
อืม
เขาเข้าใจไหมครับ
ครับครับ
มันถึงต้องเริ่มจากโสดาบันไง เป็นด่านแรก นะฮะจะให้เป็นอรหันต์ทีเดียวมันต้องท่านพาหิยะ นะเราก็ยังไม่เป็นท่านพาหิยะเนาะ ตอนนี้เอาละถึงคุณลุงมั่งใครจะถามคุณลุงบ้างเพราะว่าอยากจะเปิดโอกาสให้เพราะคุณลุงเนี่ยเท่าที่ฟังตรงนี้ท่านก็เข้าใจแล้วเนาะใครอยากจะถามคำถามคุณลุงเชิญ
เชิญครับ
ครับ
อยากถามไหมครับ
มีไหม
มีไหม
คุณลุงปฏิบัติมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มตั้งแต่คุณแม่สิริเนาะ
อะไรนะ
ปฏิบัติมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่คุณแม่สิริใช่ไหม
ก่อนนั้นอีก
ก่อนนั้นคือเป็นใครนะ
ก่อนคุณแม่สิรินี่เป็น น่าจะเป็นวัดธรรมกาย
อ๋อวัดธรรมกายครับจริงๆผมเดินทางมาตรงนี้หมดแหละคุณแม่สิริวัดธรรมกายผมเรียนมาเหมือนกัน เรียนมาทั้งหมดนะวัดธรรมกายผมก็เรียนมา ก็ไม่มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีก็ขอบพระคุณคุณลุงนะครับ
คือ สมัยก่อนนะเป็นสมาธิแบบสมถะซะส่วนใหญ่
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นสมถะเท่าที่เราฝึกฝนมา เป็นธรรมดา เดี๋ยวคนที่สองนะครับอ๋อ ทางธรรมะน้ำเย็นขอมอบของที่ระลึกให้กับคุณลุงนะครับอันนี้เป็น ธรรมะน้ำเย็นนะครับ
ขอบคุณครับ